ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือเลนินกราดนะครับ เรือลำนี้ก็เป็นเรือของฝ่ายโซเวียตนะครับ ก็เป็นเรือที่มีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นเลยนะครับ ก็สำหรับเรือเลนินกราดนะครับ ก็เป็นเรืออีกลำที่ผมชอบเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเรือที่มีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ เป็นเรือที่มีตอร์ปิโดที่แรงด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบเล่นเรือพิฆาตนะครับ และชอบต่อแรงๆ ก็แนะนำลำนี้เลยนะครับ เลนินกราดนะครับ ตอนนี้ผมจะไปทางนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องค้นหาเรือบรรทุกเครื่องบินของเขาก่อนนะครับผมเจอเรืออาคากิแล้วนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ครับ เจออีกหนึ่งลำนะครับ เขาจะมีเรือบรรทุกบินสามลำเลยนะครับ แต่ฝั่งเรานี่มีแค่สองลำนะครับ ฝั่งเรานี่จะเป็นเรือฮอร์เน็ตนะครับ ฝั่งเขาจะมี อ่าเรืออาคากิอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกสองลำนะครับ เดี๋ยวผมจะตามเรือฮอร์เน็ตไปดีกว่านะครับ ก็จะได้ช่วยคุ้มกันเรือฮอร์เน็ตด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องส่งเครื่องบินมาแน่นอนนะครับ โอ้โห เรือฮอร์เน็ตผมนี่ แล่นไวมากอะ แล่นตามเกือบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ขนาด ผมอัพความเร็วมาเต็มแล้วนะครับ เรือฮอร์เน็ตมันเป็นเรือที่ไวอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะแล่นตามเรือฮอร์เน็ตไปนะครับ นี่ผมแล่นตั้ง ห้าสิบสี่ น็อตนะครับ ความเร็วสูงสุดเลยนะครับ ก็เรือลำนี้นะครับมันเหมาะมากเลยนะครับ ใครที่จะ เล่นเราก็เอาไว้ ใช้จมเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ลำนี้เหมาะมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะแล่นเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาในช่องนี้ก็ต้องระวังเครื่องบินนิดนึงนะครับ เพราะเขาจะชอบปล่อยเครื่องบินมาอัดเรานะครับ โอ้นี่ครับเพื่อนผม เราข้างหน้าเราก็เป็นเรือประจันบานนะครับนี่ไงเขาปล่อยไอ้ปล่อยตอร์ปิโดมาแล้วนะครับ โดนไปหนึ่งดอกนะครับ เพื่อนผมก็ปล่อยไปเหมือนกันนะครับเรียบร้อยครับ จมเรือประจันบานได้หนึ่งลำนะครับ เยี่ยมเลย โอ้โหแล้วตอมาเป็นชุดเลยนะครับ จังหวะนี้ ต้องถอยก่อนนะครับ แล้วข้างหน้าเราเป็นเรือประจันบานฟุโซนะครับ นี่ครับ ปล่อยตอแล้วถอยนะครับถอยด่วนนะครับ ลำนี้ไม่ธรรมดานะครับเรือฟุโซนะครับ โอ้แล้วปล่อยมาอีกแล้วนะครับ โอ้ดีนะผมถอยนะครับ โอ้แล้วข้างหน้าเราเป็นเรือลาดตระเวนรีเพานะครับ ก็ยิงไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอ้ตอเรานี่พลาดหมดเลยนะครับ โอ้โหดูเดือดโอ้แล้วเรืออาคากิเอียงมาแบบนี้เลยนะครับ ถึงกับเอียงกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ ถอยหลังหลบตอนะครับ <laughs> ถอยหลังเป็น moonwalk กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเพื่อนเราล่ะอ๋อยังอยู่นะครับนึกว่าจมไปแล้วนะ ยังอยู่นะครับเพื่อนผม โอ้โหแล้วข้างหน้าเราเป็นเรือประจันบานนะครับ ไปเพื่อนนำหน้าเลยเพื่อน โอ้มาอีกชุดแล้วนะเครื่องบิน ยิงร่วงไปสองลำนะครับ ยิงร่วงไปสี่ลำเลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการมาด้วยกันนะครับ มันจะช่วยกันยิง อากาศยานได้นะครับ โอ้แล้ว เรือ รีเพา ปล่อยต่อไปสองชุดนะครับ เรียบร้อยครับจมเรือลาดตระเวนรีเพาได้แล้วนะครับ โอ้โหมีแต่ซากเรือทั้งนั้นเลยนะครับแถวนี้ แล้วผมก็เจอรีเพาอีกลำนะครับแต่ตอนนี้ตอเราหมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เราต้องยิงไปเรื่อยๆครับโอ้แล้วผมเจอ เรือบรรทุกเครื่องบินสามลำเลยนะครับ โอ้ไม่รู้จะยิงลำไหนก่อนเลยนะครับ เอาเป็นลำนี้แล้วกันเลือดเหลือน้อยนะครับเหลือครึ่งหลอดนะครับ นี่ครับ ก็ยิงไปก่อนนะครับ นี่ครับมีเพื่อนเราช่วยสนับสนุนนะครับ อ่าต่อมาก็ลำนี้นะครับ โอ้โหแล้วตอมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหจะ ทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันนะครับ ต้องดิฟหลบครับจังหวะนี้เราก็ปล่อยตอไปนะครับหนึ่งชุดนะครับ โดนไหม นี่ครับ ซัดไปเต็มๆนะครับสองดอกนะครับ แล้วก็ยิงปืนเรือไปนะครับ นี่ครับจมไปแล้วนะครับ เหลือลำสุดท้ายนะครับเหลืออาคากินะครับโอ้อยู่ไกลเหลือเกินนะครับ นี่ครับ เราก็แล่นเข้าไปหาเลยนะครับ แล่นไปยิงไปนะครับ ปืนเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ damage ก็กลางๆนะครับไม่ได้เบานะครับ นะครับเรายิงต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับจมไปแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ